รู้หรือไม่ จังหวัดเล็กๆ อย่างนครนายกกลับมีเขื่อนคอนกรีตบดอัด อาร์ ซี ซี ที่ยาวเป็นอันดับสองของโลก นี่คือเขื่อนขุนด่านปราการชล เขื่อนคอนกรีตบดอัด อาร์ ซี ซี Roller Compacted Concrete ที่ยาวที่สุดในโลก ด้วยความยาวกว่า สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ เมตร สูง เก้าสิบสาม เมตร สามารถจุน้ำได้ สองร้อยยี่สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร มีกำลังติดตั้งไฟฟ้า สิบ เมกะวัตต์ และใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างทั้งสิ้น ห้า ปี ความพิเศษคือถึงจะใหญ่มาก แต่ใช้งบก่อสร้างเริ่มต้นเพียง หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ล้านบาท และใช้งบทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาท เมื่อเทียบกับเขื่อน อาร์ ซี ซี ในต่างประเทศที่มีขนาดใกล้เคียงกัน เช่น เขื่อนซาวซวางแดม ประเทศจีน ที่ถึงจะมีขนาดใกล้เคียงกัน แต่ใช้งบประมาณที่สูงกว่าเขื่อนขุนด่านปราการชลถึง สิบ เท่า และใช้เวลาก่อสร้างมากกว่า เจ็ด ปี เขื่อนขุนด่านนี้ช่วยทั้งป้องกันน้ำท่วม เก็บน้ำเพื่อเกษตรกรรม แก้ปัญหาดินเปรี้ยว และยังเป็นแหล่งน้ำดิบสำหรับผลิตประปาในนครนายก เขื่อนขุนด่านปราการชลจึงไม่ได้มีดีแค่ขนาด แต่มันคือตัวอย่างของการวางแผนพัฒนาอย่างคุ้มค่าและยั่งยืน ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ